ก็ดูไลฟ์สดมาก็เลยมาครับ
นี่ไลฟ์สดด้วย
40นะ7,000นะ
7,000
เฮ้ยจริงป่ะ
มันไม่สวย
อ๋อเหรียญนึงไม่สวยพี่
เนี่ยดำปีเลยไปโดนน้ำคำมาเหรียญนี้ ยังใช้ได้แต่เหรียญนี้ไม่ขัดมา
โอเคครับพี่
ขอบัตรประชาชนนะ
ผมก็เลย
ลูกค้าไม่ได้ดูเงินทอนแล้ว
ก็คือเขาทอนเหรียญ5มาอย่างเงี้ยพี่
เราฟังไลฟ์ อ่ะ
แล้วผมก็มาดูปีแล้วรับพวกเหรียญ10เหรียญ5ผมก็จะมาดูปีปุ๊บผมก็จะมาดูว่าใช่ไหมผมก็จะเข้ามา
เออ ที่เขาต้องการพอดี
ใช่ครับพี่ผมก็เข้าไปดูไลฟ์สดประจำ
เหรียญ5 บาทเมื่อกี้นี้คุณขายได้
7,000ครับพี่
มีคนบอกว่าบ้าไหม
บ้า
สุดยอด
เรื่องจริงใครดูเหรียญเนี่ยก็จะบอกว่าบ้ามันขายไม่ได้จริงหรอกมันหลอกลวงมันปั่นราคา
เออ เออ เรื่องจริงนี่ตรงนี้แล้ว
โอ้โห
ตอนนี้
รับเงินด้านนอก
ใครทอนอะไรมาดูทุกเม็ดเลยคราวนี้จะดูทุกเม็ดเลย
ไม่ได้วิ่งแถวนี้เลยดิ
เขาไม่ได้วิ่งแถวนี้
ครับ